พาชมชุดโซฟาไม้สักพร้อมโต๊ะกลาง ด้านหน้าเป็นชั้นวางทีวีติดผนัง จากดีไซน์ของทีมงานออกแบบสู่งานจริง โซฟาไม้สักเข้ามุมได้พอดี มาพร้อมเบาะหนัง พี ยู สีเทา เน้นนั่งนุ่มๆ สบายๆ โซฟาทำเป็นโทนสีอ่อน กรอลายทั้งชุด ที่พักแขนด้านซ้ายติดกล่องไฟ ปลั๊กไฟสำเร็จรูป พร้อมเสียบใช้งาน ด้านหน้าเป็นโต๊ะกลางไม้สักสองตัวจัดวางซ้อนกัน ขาเป็นเหล็กเส้นสีดำ กรอลายสวยงามทั้งตัว ด้านหน้าโซฟาเป็นชั้นวางทีวีไม้สักติดผนังแบบสี่ลิ้นชัก มาพร้อมการติดไฟ แอล อี ดี แผงหลังของชั้นวางทีวีเป็นลามิเนตลายหินแกรนิตสีดำ